ครับก็สวัสดีเช่นเคยครับพบกับผมกับ Tam kwuysing ควายซิ่งนะแล้วก็กราบสวัสดี หนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่สาวเล็กสาวใหญ่ ถ้าอยากได้ก็สาวได้สาวเอาคนขายทุกคนครับ อันนี้เราอยู่ในเกม Battlefield 1 นะ ช่วงนี้ไม่รู้จะทำคลิปอะไรก็เลยอ่ะ ทำคลิปแค่นี้แหละเอาเกมแค่นี้แหละ <laughs> เอาก็ยังไม่รู้ว่าจะทำเกมอะไรเล่นเกมอะไรต่ออ่ะโอเคครับผม ไปไปเข้ากันเลย ไปโรจอยกันว่าใน จะดูว่าจะเฮ้ย ทำไมห้องมันน้อยจังอ่ะ ทุกทีมันเยอะไม่ใช่เหรออ่ะโอเคห้องนี้ก็แล้วกัน จอยไป อืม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  ติดป่ะ ไปลงดูสักตาครับผม เท่ได้ยินข่าวว่าเกมเนี้ยโปรคนเยอะเลยนะ ก็ต้องบอกไว้ตรงนี้เลยว่าถ้าลงไปโชคดีก็ไม่มีโปรแต่ถ้าลงไปแล้วโชคร้ายก็เจอโปรไป นะ เพราะว่า ทางด้าน ทางด้านเอ่อ เอ่อทางด้านผู้พัฒนาเกมเขาไม่ค่อยจะใส่ใจเท่าไหร่มั้ง นะ ก็เลยมันไม่ค่อยจะมี มันไม่ค่อยจะมีคนที่ว่าเล่นแบบซื่อๆก็มีแต่คนใช้โปรกันนะเล่นกันนะ นะ รอผมรอก่อน หาได้แล้วมั้ง ก็ไปดูกันถ้ามันโชคร้ายก็เจอโปรถ้าไม่ถ้าโชคดีก็ ไม่เจอโปรครับคิดแค่นั้นก็พอ นะ ผมไม่ได้คิดอะไรเยอะ <laughs> ไปครับเกิดแล้วก็ไปเลือกเอาข้างล่างแล้วกันไปครับ โอเคโชคดีเปิดจัดไป let's go เฮ้ยนี่ไง นี่ไง เห็นไหม เห็นไหม หรือหรืออาจจะมันบั๊กเปล่า มันมันบั๊กเปล่าวะ ไม่โดน อ้าว ไม่ซะงั้น เฮ้ยแต่มัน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 โปรหรือมันอะไรวะ ทำไมมันมันวาร์ปซะงั้นนะ ฮะ งงไหม เออ ผมยังงงนะ ไปครับผมเลย อืม ยิงงานเข้าไป อ่างั้นก็กิน เอาไปก็ไปอีก นั่นแหละ ไฟไหม้อ่ะ หลังเข้าแล้ว โอ้ยหลังเข้าแล้วเพื่อน
Halfway there, we have the upper hand.
หลังเข้าแล้ว อืมทางนั้นก็ลองมาเล่นปืนนี้ลองดูนะมันค่อนข้างที่จะลั่นเร็วกว่า ลั่นเร็วกว่าเยอะ ถ้ามีเกมอะไรใหม่ๆนะมาผมก็จะเล่นนั่นแหละเล่นต่อเล่นต่อ นะในปะ มันไฟลวกแล้วเฮ้ย ไปผมลุย เกมเขาทำให้สนุกนะแต่เราเสือกเอามาใช้ปูกันเล่นปูกันไม่สนุกเลยกลายเป็นเกมที่ไม่สนุกเลย ผมก็ไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่ นะในความคิดผมนะ แต่ถึงว่าผมเล่นไม่เก่งก็ช่างเหอะแต่ว่าผมก็ไม่เคยเล่นแบบ เล่นสิ่งที่มัน ไม่ควรที่ต้องเล่น เอาติดซะงั้น ไฟรั่วเลยไฟคอก ไปวิ่งหาศัตรูไปนะ เฮ้ย มึงจะวิ่งตะโกนทำไมกูตกใจหมด แอะวิ่งไปวิ่งมาก็กลับมาที่เดิม หลบข้างครับ ตายหนึ่งครับ ปืนนี้มันลั่นเร็วดีไงชอบ ตายครับผม มาละ เนี่ยประตูนี่แหละ เมื่อกี้เห็นตัวหนึ่งนะ โอ้ย ไปครับเกิด ตรงนี้เยอะดีอ่ะเกิดไม่ตรงนี้แหละ นี่แหละเกิดตรงนี้แหละอย่าไปซีมัน แป๊บแป๊บไฟลวกแล้วตายแล้วตายแล้วอะไรวะน่ะ ตาย ตายอีก กลับหลังหันเลย นี่ไงตั้งเยอะตั้งเยอะทำไมไม่ใช้กันไม่ยิงกันนะ ฮะ หลังเข้าแล้ว โอ้ยไม่ได้ เจ็บหนักเลย เกิดตรงไหนดีอะ อ่ะโอเคจัดไปตรงนี้แหละ <laughs> อ่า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 ฉันเห็นเธอนะ ฝั่งนี้มันโล่งเกินไม่น่าเล่น โอ้ยลั่นโคตรเร็วอะอย่างชอบมันคุมไว้ด้วย หลังมันเยอะว่ะ เข้าไปเพื่อน เข้าไปประทะ งัดเข้าไป มาป่ะเอามาแล้วนะ
Taken objective Edward.
คนละทิศเลยเพื่อนเดียวกัน
A flame trooper kit is available near your location.
เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่ก็วิ่งหากันแล้วก็ยิงกันเก็บแต้มเข้าไป เก็บได้กี่คิว
We have lost objective Charlie.
ฝั่งนี้มี มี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 คนมานะ รอดักเลย
We have lost objective Edward.
โอ้ยไม่ตาย เอาตายซะงั้น จริงเหรอ เอาตาย เราสึกได้คิวเฉย <laughs> เฮ้ยอยู่นี่ก่อน ไม่ตาย ตายครับผม ไม่ตาย เพื่อนในคิวซะงั้น ฝั่งนี้อ่ะ
We are losing objective Butter.
อ้าว ไม่ดูตามาตาเรือเอาซะเลย <laughs> โอ้ย ไป ไปตายแล้วก็ไปเกิดใหม่ซะ ไปครับเกิดที่เดิมเลยแหละ เอาได้คิวซะงั้น ลงมาปั๊บได้ปั๊บเลย โอ้ยรีโหลดปืนไม่ทัน ไหนอยู่ไหนอะเพื่อน ลงไปกลัวอะไร ข้างบนมาวะน่ะ
A sentry kit is available near your location.
ตายครับผม ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เอาเออ ไปโคตายเป็นปลาต้องโกเลย <laughs> ชีวิตเนาะชีวิตฉันจะเก่นเช่นไร ฝั่งนี้มีป่ะ โอ้ ทำไมมันมองแล้วไม่เห็นนะ ฝั่งเนี้ย ไม่มี ไม่มี จัดไปเลยครับหนึ่งดอกโดนไม่โดนไม่โดน ไม่โดน โดนแต่ไม่ตายว่ะ เออ เออกินซะ อืม ตายเปล่า ตายอ้าว ก็เอาสิ เอาชีวิตเขาแลกอะ ไม่ได้สนนะนี่ <laughs> เออดีไปที่เราไม่เจอโปรนะก็ยังไม่เห็นนะแต่แต่เราเข้ามาเราตอนแรกรู้สึกว่าจะ มันใช่หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าผมก็อาจจะอาจจะบั๊กอาจจะอะไรหรือเปล่าเราก็อย่าไปคิดเยอะ ออกข้างบ้างสูดบรรยากาศข้างนอกบ้าง เนี่ยมุมนี้ก็ได้นะ น่ะเห็นไหมมุมนี้ก็ได้ ตายครับผม เอ้ยปืนลั่นช้าลั่นเร็วนะแต่ว่ามัน มันเรายิงไม่โดนเขาก่อนไง เฮ้ยแต่ขอบใจมากที่เพื่อนมาชุบโอ้โหสุดยอด เฮ้ยแต่มีน้ำใจชุบให้อยู่นะ ไม่อย่าว่ากันนะ ไปไปไป เออ มีคนวะ โอ้ไม่ได้วะมันลำกล้องมันมันมองยากอะ ปืนนี้มันต้องยิงระยะประชิด แบบปรืดทีเดียวรูดทีเดียวรู้เรื่อง ไปครับเกิด เกิดสิ เฮ้ยเกิดสิ รออะไรอะ มาแล้วข้างเพื่อนเอ้ยเจอแล้ว โอ้โหรวดไม่ได้ ตายเลย ไปครับเกิดมา อย่าไปเสียบ จังหวะนี้มันต้องเกิดสิกดแล้วก็ดีอยู่นั่นแหละ จนเมาส์จะพังหมดแล้ว หลบไฟหลบไฟ อ้าว จบซะงั้น <coughs> จบ ก็ได้ไปสิบสองคิวตายสิบเอ็ด <laughs> ก็เพิ่งลงเพิ่งลงอย่าไปซีเรียสอย่าไปดูฝีมือ ก็เล่นเพื่อความสุขเออแค่นั้นพอแล้ว โอเคป่ะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมสวัสดีครับ